แนว น่าจะพัน
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปปราสาทสด๊กก๊อกธมไปด้วยกันนะคะ
ด็อกก๊อกธม ปราสาทเขาโล้นปราสาทเขาน้อยโอ้หลายปราสาทเลย
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงปราสาทสด๊กก๊อกธมแล้วค่ะเหลืออีกประมาณ4 กิโล
ถึงแล้วครับอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธม อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว
มาถึงแล้ว อุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธม
ไม่ทำเสียงเลย
โอกาสวันแม่ก็พาแม่มาเที่ยวที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมที่ อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว พูดกันคนละคำนะ ปราสาทสด๊กก๊อกธม สด๊ก เอาใหม่ตอนนี้เรามาถึง สด๊ก
อะไรนะ
สด๊กสด๊ก สด๊ก
ดกสด๊ก
ก๊อก
ธม
ปราสาทสด๊กก๊อกธมเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูตัวปราสาทอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราไปเสียค่าธรรมเนียม มาเที่ยวปราสาทสด๊กก๊อกธมไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ เห็นนะเช้าเนี่ยมาเนี่ยเราเป็นกรุ๊ปที่20ละ วันนี้เป็นอยู่3 วันน่าจะเยอะหน่อยเนาะ ย่าทำบุญกฐินหลวงของกรมศิลป์ เรากำลังจะเดินไปยังตัว ปราสาท ข้างหน้าที่เห็นนั้นก็คือตัวปราสาทสด๊กก๊อกธม จุดหมายที่เรามาในครั้งนี้ ก่อนถึงตัวปราสาทก็จะมีเสา
บันไดชันเลย
สองข้าง ที่เรียกว่าเสานางเรียง
เนี่ยเสานางเรียงเนี่ย เข้า
เสานางเรียงที่เห็นนี้ก็จะมีทั้งในส่วนที่บูรณะ บางส่วนก็คือจะเป็นของเก่า ปราสาทสด๊กก๊อกธมหรือปราสาทสด๊กก๊อกธมเป็นปราสาทขอมและโบราณสถานที่ใหญ่และสำคัญของจังหวัดสระแก้ว เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู รูปแบบศิลปะเขมรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก สด๊กก๊อกธมเป็นชื่อภาษาเขมร หมายถึงต้นกกขนาดใหญ่ที่ขึ้นรกอยู่ในบาราย ซึ่งบารายก็คือสระน้ำสี่เหลี่ยม ขอบสระก่อด้วยศิลาแลง ปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ยมีอายุเก่าแก่อยู่ที่ประมาณ 1,000 ปี ประตูทางเข้าเนี่ยเรียกว่าโคปุระ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง สวยงามมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นส่วนของระเบียงพวกนี้ ดูแม่ด้วยนะ
สะดกก๊อกธมก่อสร้างมาจากหินแล้วก็ศิลาแลง ซึ่งศิลาแลงเนี่ย ก็เป็นดินที่อยู่ใต้น้ำ มีลักษณะ ที่อ่อนนุ่มแล้วก็เอานำขึ้นมา ปั้นขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มาวางทับซ้อนกัน มาแกะสลักทีหลังหลังจากที่มีการวางซ้อนทับกันไปแล้ว
ซึ่งในการซ่อมแซมก็จะถอดออกมาทีละชิ้นโดยใส่หมายเลขกำกับไว้ และเมื่อซ่อมเสร็จก็จะใส่กลับคืนที่เดิม
สวยงามมากเลยค่ะ ในแต่ละชั้นของการที่จะเดินเข้าไปยังตัวปราสาทแต่ละหลังก็จะมี เสานางเรียง เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป สู่ยังตัวปราสาทประธาน ศิลปะของการสร้างปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ยเป็นแบบคลังปาปวน ซึ่งศิลปะการสร้างของขอมเนี่ยจะมีบายนปาปวนแล้วก็นครวัดแต่ที่นี่จะเป็นลักษณะแบบคลังปาปวน
โอ้ยอย่า ขึ้นลำบากนะเนี่ย
แล้วที่ตรงช่องรูปถ่ายตรงช่องประตู
โอ้คุณแม่80 กว่าแล้วเนี่ย สู้ๆสุดๆยอด วันนี้โอกาสวันแม่พาแม่มาปีน <laughs> ปราสาทสด๊กก๊อกธมเข้าไปดูกันว่า ข้างในปราสาทประธานเนี่ย มีอะไรบ้าง
มีศิวลึงจำลอง <laughs> อ่า
ศิวลึงจำลองเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเป็นบันไดที่คนเนี่ยขึ้นได้ ง่ายนะคะ ที่เห็นนะคะตรงนี้ ก็เป็นองค์ศิวลึงจำลอง นะคะ อันนี้ขอถ่ายขึ้นไปยังยอดนะคะ จุดนี้คือศิวลึงจำลองที่เห็นนะคะแล้วก็ในส่วนฐานที่เห็นเนี่ยเป็นฐานโยนี ซึ่งศิวลึงองค์จริงจะอยู่ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อันนี้ก็คือจำลององค์จริงสมัยก่อนก็อยู่ตรงตำแหน่งนี้แหละ เป็นรูปเคารพของแทนองค์พระศิวะ ซึ่ง เป็นที่เคารพของ ชาวศาสนาฮินดู แต่ละที่ของปราสาทที่เป็นศิลปะแบบขอมเนี่ยก็จะมีองค์ศิวลึง ว่าจุดธูปนะ เพราะว่าถ้า จุดธูปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อ โบราณสถานได้
ปราสาทสด๊กก๊อกธม อดีตเรียกปราสาทเมืองพร้าว
มองจากจุดนี้แล้ว สวยงามมากๆค่ะ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือปราสาทประธานนะคะ ในส่วนองค์ประกอบของปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ยก็คือจะมี สองส่วนหลักๆก็คือปราสาทประธานกับ บรรณาลัยนะคะ ที่เห็นนี่ก็คือบรรณาลัย บรรณาลัยเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นห้องสมุดนะคะ เป็นสถานที่เก็บหนังสือ
ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ตรงจุดที่เหมือนกับเป็นปีกที่อยู่รอบตัวองค์ปราสาทประธาน ความสูงประมาณชั้น2 มุมมองเห็นสิ่งที่อยู่รอบๆองค์ปราสาทได้อย่างชัดเจน เดี๋ยวเราจะลองเดินดูนะคะว่าสามารถเก็บภาพได้ 360 องศาเลยหรือเปล่า ที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมล้อมรอบนี้เรียกว่าระเบียงคด
เดินได้อยู่นะ โอ้ สามารถที่จะเดิน ตอนแรกคิดว่า น่าจะดูมุมสูงได้แค่ 180 องศา แต่มาตรงจุดนี้แล้วน่าจะเดินได้รอบ 360 องศา เดี๋ยวเราจะพาไปชมในมุมสูงนี้นะคะ สวยมากๆ เดินได้รอบนะ สวยค่ะ สวยมากๆ ปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูมากเหมือนกับ ปราสาท หินพนมรุ้ง แต่ว่าก็เป็นปราสาทหินแห่งหนึ่งนะคะ กรมศิลปากรเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานมาเมื่อปีพ.ศ. 2540 ประกาศให้เป็น อุทยานประวัติศาสตร์แห่งที่ 11 ของประเทศไทย สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมแนวพื้นราบนะคะ ปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ย จะเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก แต่ว่าน่าจะอยู่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ในประเทศไทย ใหญ่ที่สุดก็คือปราสาทหินพิมายที่จังหวัดนครราชสีมา
เราจะเปลี่ยน
คลิปที่แล้วเราพาไปเที่ยวที่ปราสาทหินพนมรุ้งมา คลิปนี้เรามาเที่ยวพามาเที่ยวที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมที่สระแก้ว
แพงเป็นกำแพงรอบ
เดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ปราสาทหินพิมายที่นครราชสีมา ที่ว่าใหญ่เป็นอันดับ ที่หนึ่งของประเทศไทย ปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ยสร้างขึ้นโดยพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง
รอบปราสาทประธานจะมีเสานางเรียง แสดงให้เห็นความสำคัญของปริมณฑลอันศักดิ์สิทธิ์
กษัตริย์ขอมแต่ละพระองค์เมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วเขาก็จะมีการสร้างปราสาทหิน ในสมัยแต่ละกษัตริย์ซึ่งก็จะสร้างไม่เสร็จ เพราะว่าในแต่ละปราสาทเนี่ยก็จะใช้เวลาในการสร้างที่นานมาก ลักษณะก็คือ
วันแม่พากูมาทรมาน
ปีนขึ้นเองเลย
ได้ภาพเด็ด
ถ้ำนาคีก็ปีนขึ้นมาแล้วนะ
เดินออกไปไหนแล้ว
ระวัง เขาไม่ได้ไปทางนี้อ๋อเดินได้เดินได้เดินได้เหรอย่า
ไปเตรียมรองรับข้างล่าง
ลืมอายุเลย
โอ้ยเดี๋ยวหาว่าไม่แน่
จะหาว่าไม่แน่ ทางดีๆไม่ไป
ระหว่างทางที่เดินไปยังตัวปราสาท จะมีเสานางเรียงเรียงรายอยู่สองข้างทาง
ถ่ายเก็บไว้ดูเล่นเนี่ย ไม่ได้เอาไปลงนี่ เพื่อเขาก็มีรายได้จากการโปรโมทการ
ที่เห็นรอบนอกนะคะก็เรียกว่ากำแพงแก้วอยู่ล้อมรอบตัวปราสาท
เป็นกำแพงไม่รู้จะเรียกแก้วเปล่าเป็นกำแพง
อันนี้คือบริเวณ ตัวชั้นนอกของปราสาทสด๊กก๊อกธม ที่เห็นนะคะ ก็คือบาราย มีขนาดกว้างใหญ่ จะอยู่ด้านหน้าของปราสาท
มาชมความงามในบริเวณปราสาทสด๊กก๊อกธมอีกครั้งนะคะ วิว 360 องศารอบองค์ปราสาทประธาน ด้วยความสำคัญและความงดงามมีเสน่ห์ของปราสาทหินแห่งนี้ กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทสด๊กก๊อกธม เป็นโบราณสถานสำคัญของชาติในปีพ.ศ. 2478 ค่ะ